ทุกคนเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยก็เหมือนแอปที่ติดตั้งบนมือถือที่หลาย ๆ ครั้งเรารู้สึกว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยติดบั๊กมาดูกันครับตั้งแต่พรรคประชาชนเราอัปเดตระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นใหม่ ทำระบบการเมืองในสภา ภายใต้ฝ่ายค้านเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เราได้อัปเดตแอป หรือกฎหมายให้มีความทันสมัยอะไรไปแล้วบ้าง ผมขอจับเวลา 2 นาทีนี้ครับ เสร็จปุ๊บมากินมาม่าพร้อมกันได้เลย มาดูกันนะฮะ กฎหมายทางด้านเศรษฐกิจฮะผ่านสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กฎหมายการแข่งขันทางการค้า แก้บั๊กการแข่งขันทางการค้า ให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กและรายใหญ่ อยู่ในกติกาการแข่งขันที่เป็นธรรม สนับสนุนธุรกิจรายย่อย ป้องกันการผูกขาดจากธุรกิจรายใหญ่ สนับสนุนให้ SME ไทยได้เติบโต พรบล้มละลายสมัครใจ ช่วยลูกหนี้ทั้งธุรกิจ SME และบุคคลธรรมดาครับ สามารถเข้าแผนฟื้นฟูหนี้ เข้าแผนฟื้นฟูกิจการได้ทำให้ทุกคนสามารถแก้หนี้ด้วยตนเองได้ครับ กฎหมายคุ้มครองแรงงานครับ เพิ่มสิทธิและสวัสดิการให้กับทุกคน อย่างเช่นทำให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกเพศทุกกลุ่มมีสิทธิที่เท่าเทียมกัน อย่างเช่นการบังคับให้ต้องมีห้องให้นมบุตรในสถานประกอบการ ยังมีในเรื่องการแก้ไขกฎหมายท้องถิ่นครับ กระจายอำนาจให้กับท้องถิ่น ให้ท้องถิ่นสามารถหาบุคลากรที่มีคุณภาพ มาแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตที่ใกล้ตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ น้ำสะอาด ไฟสว่าง ทางสะดวก การศึกษาที่มีคุณภาพให้กับลูกหลาน ต้องเริ่มต้นจากท้องถิ่นที่มีอำนาจงานเงินคน บุคลากรที่มีคุณภาพ มารับใช้พ่อแม่พี่น้องในบ้านเกิดของพวกเราเอง กฎหมายศาลทหาร ทำอะไรครับ แก้บั๊กทำให้คนในกองทัพที่เป็นคนทุจริต ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ต่างกับประชาชนทั่วไปและข้าราชการทั่ว ๆ ไป ทำให้ระบบยุติธรรมในประเทศนี้มีความเท่าเทียมกัน ระหว่างคนในกองทัพข้าราชการปกติ และก็ประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยทุก ๆ คน มาดูต่อกันด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ เรายังมีการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมคดีที่ดินป่าไม้ครับ ช่วยคุ้มครองชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินคดีในการทวงคืนผืนป่าจากยุคคสช. ที่มีประชาชนทั่วทั้งประเทศกว่า 30,000 ราย ถูกดำเนินคดีที่ดินในส่วนนี้อยู่ เรายังมีการอัปเดตแอป กฎหมายโรงงานและ PRTR ครับ แก้บั๊กให้อุตสาหกรรมสามารถเติบโตไปพร้อมๆ กับการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีใกล้ๆบ้านกับพวกเราทุกคน จะมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการขนถ่ายนะครับขยะอันตราย และก็มลพิษที่โรงงานต้องปล่อยออกมาสู่สิ่งแวดล้อม กฎหมายประมงฮะ เราลดโทษชาวประมงที่เกินพอดีที่พรกประมงถูกออกมาในยุคของรัฐบาล